สามยกใช่ไหม เอา สามยกสามยกนะครับนักมวยสามยกเอาเต็มที่เต็มที่ มวยต้นกล้าตัวเล็กๆไม่ใหญ่ แม่ทักทายด้วยเตะขวามา นี่น้ำเงิน นี่ คุณช้างก็รอจังหวะนี่เดี๋ยวจะบวกอย่าหลุดอย่าหลวมอย่าเผลอเดี๋ยวโดน อ่า มา แน่ เสียเหลี่ยมลูกกำนัน เอาเอาไหม เอาไหม อ่า แดงคุณช้างกับยอดเหล็กเพชรเนี่ยยอดเหล็กเพชรอ่า เนี่ยลอดยอดเหล็กเพชรตัวจริงแม่คุณ เตะขวา เอาเลยกรรมการสั่งชกนะสามยกสามยกสามยกอ่า กรรมการกับนักมวยก็หุ่นเดียวกันท่านผู้ชม ติดตามติดตามว่าใครจะน็อกใคร อ่าจดจดจ้องจ้องอยู่อ่า ยอดเหล็กเพชรเป็นฝ่ายเดินเข้าหา เตะขวามา ส่วนคุณช้างก็รอจังหวะสวน อ่าแบบว่า ครั้งเดียวจบ เนี่ยคิดในใจ เนี่ย เข้าไปหาเตะขวา นี่ เอา เอาคุณช้างก็ยังไม่โต้ไอ้ โต้แบบแรงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอา มามาเข้ามาเลยมา เอาเลย เลย เอาเลยเอาเลย สามยกเอ้ยลื่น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 เอาใหม่เอาใหม่ สามแสนห้าหมื่นบาท เอา มาเอาจริงนะโอ้ยล้ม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 เอาใหม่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 มาขึ้นมา มายอดเหล็กเพชร ขึ้นช้างโอ้ย เอาจน เจ็บไป มาเจ็บไป มา มาแน่จริงเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลย เจ็บไป เออ เอามาเลยเดี๋ยวโดนหมัดฉันโอ้ยเสียหลักเสียหลักเอาไหมเอาไหมเอาเอาไหมเอา เอาสู้ เอาเอาสู้ โดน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 อีกแล้ว เอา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 นกได้นกนกได้นกโอ้ยเอาเอาไหมสู้สู้ สู้อย่าเผลออย่าหลุด อย่าหลุดอย่าหลุดเอ ที่เองไม่ว่าที่ขาเองอย่าเว้ย เลย เลยเลย เอา แยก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 เอายกที่สอง ยกสองนะครับยกสองแล้วมวย เอา เอา นี่ เจาะยาง ยอดเหล็กเพชรยอดเหล็กเพชร ยอดเหล็กเพชรนี่อย่าเผลอนะเดี๋ยวโดนมัน อย่าเผลอ พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง เลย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 โอ้ยเอาเอาเอา ใครจะหมดก่อนใครเอา เอาเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุกขึ้นมาใหม่ได้ เอา เอาโอ้ชกชก เอาจัดไป จัดไป จัดไป ตี ตี ตีตี โอ้ยเอา เอา โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย เอาเลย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  เลยเลยเลยโบนัสจะแตกไหมเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาคุณช้างคุณช้างคุณช้างขึ้นไหม โอ้ยขึ้นไหม เอาเลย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 โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเซลเซลเซลจับไป เอาเอาเจ็บไหมไม่เจ็บโอ้ยแต่เขินโอ้ เอาเอาเลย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  เลยยกสุดท้ายแล้วโอ้ เอา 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 แข่งกับหมัด ทีบ มา ทีบระวังท้องแตกไม่เป็นไรคุณช้าง คุณช้างได้ยัง คุณช้าง โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเลยเลยคุณช้างเลย เลย โอ้ย เฮ้ย โอ้ อ๋อแข็งแรงกันหมดยกสุดท้ายเสียงปรบมือให้หน่อยครับเอ้ย นักมวยต้นกล้า <laughs> มวยใหม่นะครับมวยใหม่ทั้งคู่ หาแล้วหาอีก หายากเหลือเกินคู่ต่อสู้ คุณช้างเอ้ย เดี๋ยวว่ากันใหม่ โอกาสหน้า